สวัสดีค่ะ จากร้านสะพานบุญค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงธงที่ใช้ในวัดในแบบต่างๆนะคะ ที่เราเห็นทั่วไปก็จะเป็นพวกธงราวสามเหลี่ยม ธงราวงานวัด ธงธรรมจักร และธงฉัพพรรณรังสีค่ะ ต่อมารูปแบบที่เราเห็นกันในเทศกาลกฐินจะเรียกว่าธงกฐินนะคะ ใช้ประดับในงานกฐินค่ะ มีหลักๆสี่รูปด้วยกัน ธงกฐินเป็นเครื่องหมายแสดงให้รู้ว่าวัดนี้ได้รับผ้ากฐินแล้ว มีสี่แบบแฝงด้วยความรู้เกี่ยวกับธรรมะคติธรรมประกอบไปด้วย ธงจระเข้ ธงมัจฉา ธงเต่า และธงตะขาบค่ะ มาดูความหมายของแต่ละอย่างกันนะคะ จระเข้หมายถึงความโลภ ปากใหญ่กินไม่อิ่ม มีตำนานเกี่ยวกับเศรษฐีเกิดเป็นจระเข้ว่ายน้ำตามขบวนกฐินจนขาดใจตาย ใช้ประดับวัดที่ทอดกฐินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ญาติโยมที่เดินผ่านไปมาเห็นเข้าก็จะยกมือไหว้สาธุกัน ต่อไปธงตะขาบหมายถึงความโกรธ พิษที่เผ็ดร้อนเหมือนความโกรธที่แผดเผาจิต ใช้ประดับเพื่อแจ้งว่าวัดนี้มีคนมาจองกฐินแล้ว ให้ผู้จะมาปวารณาทอดกฐินผ่านไปวัดอื่นเลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลามาถาม ต่อไปเป็นธงมัจฉาหมายถึงความหลงเสน่ห์ความงามที่ชวนหลงไหล ใช้ประดับงานพิธีถวายผ้าพระกฐิน เป็นตัวแทนหญิงสาวตามความเชื่อว่าอานิสงส์จากการถวายผ้าแก่พระภิกษุจะมีรูปงาม สุดท้ายธงเต่าหมายถึงสติ ใช้ประดับเพื่อแจ้งว่าวัดนี้ทอดกฐินเรียบร้อยแล้ว จะปลดลงในวันเพ็ญเดือนสิบสอง หรือวันลอยกระทงนั่นเองค่ะ ปริศนาธรรมทั้งสี่ข้อนี้ ทั้งจระเข้ตะขาบมัจฉาก็คือความโลภโกรธหลง ที่มีมาจากคณะกฐินหรือพุทธศาสนิกชนบางคนพอได้อานิสงส์ผลบุญจากการทอดกฐิน ก็จะปรากฏธงเต่า นั่นคือให้เกิดสติทำให้มีปัญญา แก้ปัญหาทุกอย่างลงได้ เชื่อกันว่าอานิสงส์จากการถวายผ้ากฐิน เป็นการถวายสังฆทานที่ได้บุญยิ่งใหญ่ นอกจากนี้ยังมีความเชื่อที่ว่าเมื่อทำบุญทอดกฐินแล้ว ผู้คนก็จะแย่งและอยากได้ธงมัจฉาจระเข้กันจำนวนมาก หากจะได้จริงๆต้องจองหรือไม่ก็ต้องเป็นประธานใหญ่ กฐินงานหนึ่งจะมีธงใหญ่แค่หนึ่งผืนเท่านั้น เพราะเชื่อกันว่าคนที่ได้ไปบูชาติดบ้านเรือนร้านค้าจะมีเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายค่ะ สนใจสินค้าธงกฐินในรูปแบบต่างๆ ติดต่อร้านสะพานบุญได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ